สวัสดีครับ มีใครทำอาหารอะไรกินบ้างสำหรับอัปเดตนี้ครับผม และซึ่งวันนี้ก็เออมีในส่วนของไข่ใหม่เข้ามาครับผมแต่ว่าไม่ได้มาขายในนี่นะ เป็นไข่ที่ได้จากกิจกรรมนี้นั่นเองครับผมคนดูเป็นไข่หมูนั่นเองฮะ และตัวที่หายากก็คือเจ้า ferret นั่นเองครับผมซึ่งก็แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นผมคิดว่าไม่น่าจะหายากขนาดนั้นนะ ราคาก็น่าจะพอๆกับคิซึเนะดำป้าไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับผม วันแรกคิดว่าไม่น่าเกิน สองร้อย นะครับผมคนดูฮะก็คิดว่าอย่างนั้นอะเอาว่าเดี๋ยวเราไปดูดีลลับกันเลยครับผมไป let's go ว้าวไอหมอนี่มันเลขได้หนู ดวงดีจังวะขอได้ไหมอ่ะยายครับ บีทีเล็กแลกแมงปอได้ไหมครับพี่ พี่ก็ไม่มีแมงปอเหมือนกันครับนางตัวนี้แทนนะพี่เสนอมาอุ้ยสุ่มกันได้ได้แล้ววะโคตรเอาอ่าโอเค เท่าไหร่ครับ เสนอมาดูมาครับผม เรียบร้อยน่าจะดูก่อนว่าคนไหนจะตอบก่อนหรือว่าราคาไหนจะดีนะครับผมอ่ะมี secret ขายครับพี่โอ้โหน่าสนใจแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้วันน้องวันนี้พี่มาตามหาเออตัวใหม่ใน Grow a Garden นะโอ้น้องชายอีกคนนึงครับผมจัดไปอ่ะตอบเลยเท่าไหร่ครับ เสนอมาดูก๊อปปี้ไว้แล้วครับผมนะสนใจไหมครับโอเคครับน้องชายเสนอมาราคาเท่าไหร่ ซื้อคิสเนดำไหมพี่เวลยี่สิบ เรียกพี่จะซื้อคิสเนดำมาทำอะไรอยู่วะมีสัตว์ใหม่มาขายพี่สนใจตัว French fry ลองเสนอดูได้เลยครับ น้องเท่าไหร่เสนอมา มีตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาขายครับ โอ้ครับน้องจัดไปว่าแต่น้องชายดูอนิเมะเรื่องอะไรอยู่ครับน้องพี่สนใจเรื่องนี้วะเรื่องอะไรวะคนดูใครรู้คอมเมนต์ทีเอาเลยเท่าไหร่ครับเสนอมาดูพี่จิ้งจอกเก้าหางสีฟ้าสามตัวเล่นแล้วคุณได้ไหมครับพี่แล้วพี่จะเอาจิ้งจอกเก้าหางสีฟ้าไปทำอะไรวะน้องแล้วถ้าผมไปกดติดตามแล้วคงจะเป็นอะไรหรอเป็นน้องชาย love ของพี่ยังไงล่ะครับน้อง <laughs> ทำไมต้องมีเป็นวรรคด้วยวะเอาทีนี้แล้วก็ทำการรอคนเสนอราคามานั่นเองครับผมว่าราคาเท่าไหร่โอ้เหมือนคนแรกมาแล้วครับผมขอเท่สำหรับเลี้ยงใหม่ กันเลยคูณได้ไหมครับพี่ มันมันคืออะไรวะอะไรนะครับน้องได้ปุดเอ็กเพนอธิบายพี่อีกทีหนึ่งหวังว่าเราคงจะรู้ราคานะว่าเจ้าหมอนี่ขายเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่จะเรียกคุณได้ไหมครับพี่อ่าเรียกคุณก็ได้ครับไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้เรียกคุณไอก็ได้ครับตอนนี้คุณพี่ไออยากได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่คุณน้องขายเท่าไหร่ครับน้องพี่ไม่เข้าใจสองร้อยได้ไหมครับพี่ชายลดได้ครับโอ้ราคาก็ถือว่าใช้ได้แต่น้องบอกลดได้ไหมเหรอแต่ผมไม่ต่อราคาก็แล้วกันเพราะว่าน้องชายเราคนนี้ก็ตอบคนแรกไม่คนแรกหรอกคนแรกไม่เข้าใจครับผมเอาเป็นว่าเราไม่ต้องลดราคากันแล้วกันนะคนดูฮะก็ให้น้องชายไปแล้วกันเนาะสองร้อยก็ถือว่าราคาก็ใช้ได้เนาะอยากกินโดนัทฉันมีแต่ซุปกระดูกหมูพังงั้นแล้ว <laughs> อีแกกินเข้าไปแล้วกันซุปกระดูกหมูเอาไปเออก็กินได้นี่นะโอเคครับได้ small toy มานั่นเองครับผมซึ่งเออเดี๋ยวจะรอน้องชาย love เราเข้ามาก่อนกันแล้วกันนะครับผมฮะว่าเออเป็นยังไงตัวมันน้ำหนักเท่าไหร่นะครับเราไม่ดูน้ำหนักเลยเมื่อกี้เนาะ อุ้ยเสกุสา Free Fire เอาว่ะ my god เขาคือนินจาผู้ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านนั่นเองครับโอ้โหตัวก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้ น้องๆไม่ใช่ตัวนี้ครับน้องแปลกๆนะนี่น้องเออตัวนี้แหละน้องเออกูเสียวเลยเมื่อกี้โอเคครับผม ferret สองกิโลจัดไปฮะสองร้อยบาทอ่าโอเคเข้าสวนเลยผมยังไม่รู้ความสามารถของอะอะไรอะตัวนี้ด้วยไหมครับอ่ะให้ฟรีหรือเปล่าครับน้องอันนี้ให้ฟรีหรือเปล่าเพิ่งได้เมื่อกี้เลยอ่าโอเคมันไม่ใช่ตัวจากไข่ใช่ปะเขาดูฮะใช่ไหมไม่ได้ตัวจากไข่ใช่ปะลองดูก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าตัวจากไข่ก็เราค่อยรอแลกเอาในนี้แล้วกันนะเพราะว่าน่าจะหาง่ายกว่าเอาโอเค ไม่ใช่นะครับผมอุ้ยไม่ได้น่ายากมั้งจัดไปครับไม่เป็นไรครับน้องชายเดี๋ยวพี่ไปหาเองก็แล้วกันอ่ะคนดูเดี๋ยวเราไปโอนเงินให้น้องก่อนแล้วก็ไปทำการดูในส่วนของเอ่อตัวใหม่กันเลยนะครับผมสำหรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะอ่าเหมือนตอนนี้ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดเลยนะครับผมโอ้โหความสามารถของไอ้สัตว์เลี้ยงตัวนี้มันเป็นอะไรเรามาดูกันเลยครับผมดูว่าจะคุ้มกับราคาที่เสียไปสองร้อยหรือเปล่าอ่าฮะ ตัวมันก็น่ารักดีนะครับผมใช่ไหมน่ารักดีเป็นตัว ferret นะครับผมความสามารถของตัวนี้ก็คือทุกห้าสิบฮะห้าสิบนาทีเลยเหรอ เอ่อทุกห้าสิบนาทีจะทำการเพิ่มเอ่อเลเวลสัตว์เลี้ยงแบบสุ่มหนึ่งเลเวล my god ห้าสิบนาทีและ ability นี้จะไม่สามารถที่จะ cannot to be mimic ก็ไม่สามารถเอ่อตัวปลาหมึกไม่สามารถก๊อปได้ด้วยโอ้ my god มันดีหรือไม่ดีวะคนดูฮะแต่มันตั้งหนึ่งชั่วโมงเลยนะคนดูหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเลเวลไม่โคตร มัน เอาตัวบ้าคนดูฮะผมว่ามัน มันเอาเรื่องอยู่อะนานเอาเรื่องอะ แมวมานอนน่ารักมากก็แมวที่ได้จากคลิปที่แล้วนั่นเองครับผมคนดูฮะแต่จะเพิ่มแบบนี้ก็ได้นะผมว่าแมวตัวนี้อาจจะเป็นห้าสิบภายในวันนี้ก็ได้ถ้าเกิดเราเอ่อลอง combo ลด cooldown ปีศาจนะครับผมคิดว่าน่าจะได้มั้งอ่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะห้าสิบนาทีจริงนี่หว่าคนดูฮะห้าสิบเจ็ดนาทีไม่โจ๊กบอกเลยแม่งนานจริงนานจัดอ่ะตรงๆนะครับคนดูก็คือเออไข่แม่งจะหลอกวะคนดูฮะมันก็มันก็แบบว่าเออไม่อาจจะแต่จะแบบมีคน เอฟ เค แหละแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นโทรศัพท์นะครับผมฮะหลุดปุ๊บเวลานับใหม่อีกว่าเป็น skill เนาะซวยทีนี้ก็น้องๆก็ไม่รู้ลองดูแล้วกันว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะครับผมเงาโอเคเดี๋ยวผมไปทำการขอยืมพึ่งไอ้ย่าก่อนแล้วกันเนาะไปครับเดี๋ยวมาสักครู่ครับผมเผื่อจะลด cooldown ให้เออเจ้านี่ได้เพราะว่าผึ้งเช่าที่เรามีนั้นมันโหดอยู่นะครับผมใช่ไหม ferret ทักย่าก่อนแล้วกันนะคนดูฮะย่ายืมผึ้งยักษ์แน่จัดไปครับผม <laughs> สัตว์เช่า เน้นเช่าว่ามันมันแพงครับคุณดูยืมผึ้งแน่ระหว่างไม่ตอบขอดูเพจกันแล้วกันห้าร้อยได้พี่ไปหลอกขายควายครับน้องห้าร้อยอ่ะสี่อ๋อสี่ร้อยก็แย่แล้วครับน้องสี่ร้อยอ่ะแม่งกะหลอกขายเอารัวเลยดีกว่าน้องชาย วิวเคพี่ก็ไม่โง่นะน้องราคามันก็เกินไปวะถ้าตัวใหญ่ mega ว่าไปอย่างครับน้องนี่มันตัวนิดเดียวแล้วแม่งละความสามารถก็ไม่ดีด้วยโอ้คิดถูกแล้วก็ดูกูขายคนแรกสามร้อยถึงห้าร้อยได้ไหมครับพี่พอดีวันเกิดจะไปซื้อของที่อยากได้ถ้าแพงเกินบอกได้ครับเอ่อ Happy Birthday นะครับน้องชายแต่นับว่าน่าเสียดายที่เอ่อพี่พี่ได้มาแล้วครับน้องเองตอบช้าไปอีกอย่างหนึ่งคือ <laughs> ซื้อคนแรกถูกแล้วซื้อคนแรกได้ราคาดีแล้วแต่นับว่าน่าเสียดายพี่ได้มาแล้วนั่นเองน้องตอบช้าไป
ครับรับสายผมหน่อย
เฮ้ยอะไรอ่ะเอาเฮ้ยส่งอะไรมาแล้วน้อง
ครับรับสายผมหน่อย นี่ครับไอดีผม ถ้าอยากเล่นด้วยกันก็แชทมานะครับ ผมขอ candy หน่อย
มันไม่หลอกเอา candy กูดีกว่าน้องชายพี่ไม่มีหรอกครับ candy อะครับพี่เน้นขโมยอะครับน้องพี่จะไปขโมยเองมาแล้วกันนะครับน้องเพราะงั้นรอก่อนไอ้ย่าเมื่อไหร่จะเอามาให้สักทีวะไอ้ผึ้งเนี่ยโอ้ยเจ้าแมวกำลังนอนที่ต้นบนบอซ่อมของเราครับผมฮะอาจจะได้ลูกใหญ่ก็เป็นได้ใช่ไหมใช่ไหมเฟอร์เลสและย่าไม่จะเข้ามาหรอกมันกำลังจะเข้ามานะครับผมตอนนี้คุณรอย่าคนเดียวเอาล่ะมาแล้วอุ้ย ไอดีอะไรของมันนะคนดูฮะไอดีไก่ตันเทพย่าโอ้โหแปดหมื่นล้านว่ะต้นเอ่อทานคิวบูมแปดหมื่นล้านคนดูคิดว่าไงวะคนดูคิดว่าผมหรือเปล่าครับผมแต่อย่าเลยอย่าขโมยนะโอ้โหมันรู้ทันเหรอคนดูฮะมันรู้ทันแผนเสือมันรู้ทันได้ไงวะก็จะขโมยเลยโอเคตอนนี้เราได้ผึ้งมาแล้วนะครับผมถึงเวลาจะทำการทดลองในส่วนของเอ่อนี่นะครับผมแล้วอะไรเป็นบั๊กเต็มจอคนดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฟาร์มของเราบั๊กเต็มจอโอเคเรามาทำการใส่ในส่วนของผึ้งเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็มาลองดู cooldown กันโอ้คนดูต้นใหญ่จริงด้วยครับผมเมื่อกี้แมวมันนอนแต่ตอนนี้ครับคนดูเราลองเออมารอ cooldown นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสามสิบเจ็ดวิเมื่อไหร่แล้วก็เออผึ้งจะทำการรี cooldown นะครับผมซึ่งเออผึ้งยักษ์เวลเก้าสิบเก้าก็น่าจะอาจจะรีได้เยอะอยู่นะครับผมไม่รู้เหมือนกันเนาะจากตอนนี้สี่สิบห้านาทีนะครับผมถ้าเกิดมันรีปุ๊บใช้ได้เลยแล้วก็ผมบอกเลยโหดจัดเห็นไหมคนดูฮะเงามาไปรีตัวแมวครับผมโอ้เฮ้ยทีนี้เราทำการเอาแมวออกก่อนกันแล้วกันนะครับผมเอาละฉันให้โอกาสแกแสดงพลังอีกรอบหนึ่งจัดไปขออนุญาตดูเราเป็น starfish ที่ไม่มี cooldown แล้วกันนะครับผมจัดไปครับแล้วมาดูกันนะครับผมรอแค่เอออุ้ยมาแล้วได้แล้วหมุนแล้วอ้าว cooldown ไม่รีเงาลาให้โอกาสทีหนึ่งไม่รีจริงด้วยหว่าก็ดูอย่าบอกนะว่าวิธีนี้วิธีแผนการปั๊มเวลของเราไม่ work ว่ะความสามารถของผึ้งก็คือหนึ่งนาทีทำการ refresh ability นะครับผมอ่ะชัดเลยครับคุณดูฮะและมันไม่สามารถใช้ได้กับเอ่อ mimic ครับผมคุณดูฮะคือหมึกแล้วก็หรือ refresh โอเคครับผมแอดมินแม่งบล็อกไว้แล้วครับผมคุณดูฮะแอดมินไม่รู้ทันว่ะเอ่อบล็อก mimic พอทนครับผมฮะบล็อก refresh ด้วยพอเลยโคตรกากกากแบบกากเลยครับผมหรือว่าใครพอจะแนะนำ method ที่มันดีกว่านี้ได้ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมที่ว่าไม่ใช่เอ่อ mimic แล้วก็ refresh นะครับผมอาจจะเป็นแบบอย่างอื่นก็ได้ก็ลองแล้วกันแต่แบบ แย่วะไม่คุ้มราคาสองร้อยเลยไปบอกย่าก่อนเอาคืนเลยย่ากากจัด กากจัดเอาเอามาคืนเลยพึ่งอะและใครมาอยู่เต็มสวนแล้วเลยว่าก็เออเราทำการรอ cooldown นั่นเองครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่เออโอเคครับผมคนดูฮะนาฬิกาปลุกแล้วครับผมนาฬิกาเตือนแล้วก็ตั้งหน้าถอยหลังไว้นะครับผมตอนนี้เหลือแค่สามนาทีเท่านั้นคุณดูโคตรเสียเวลาอะไรเนี่ยตัวจริงปะ ตัวปลอม จะคือตัวปลอมโอเคต่อไปก่อนกันแล้วกันอ่าโอเคน่าจะเชื่อแหละมั้งใช่ไหม น่าจะเชื่ออยู่แหละมั้งมาครับผมคนดูฮะตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่นานและหนึ่งชั่วโมงที่ทำการรอคอยมามันจะเป็นยังไงกันนะใช่ไหมไอหัวล้านมันทำอะไรได้อะพูดถึงความสามารถและกูแคนเอ่อมันจะกินคนที่เดินในสวนของเราน่ะนะ ใช่มันจะกินคนโดยเฉพาะคนหัวล้านมันชอบเลยคนหัวล้านเนี่ย <laughs> ออกเลยเดินออกสวนเลยและสองตัวนี้มายืนแอคสัตว์เลี้ยงอะไรกันนี่เฮ้ยยืนทำอะไรกันวะโอ้โห มาครับผมมันจะมาที่ว่า ferret ferret ได้โปรด สักทีเถอะวะไอ้สองตัวนี้มันยืนแอคหนูอยู่เดียเอาละตอนนี้ปลาดาวเวลห้าสิบห้าครับเอาละหนึ่งวิครับผมโอเค เอาว่าหมุนตัวแล้วครับผมมายืนเต้นแอคท่าแล้วก็ French fry ferret อ่าขึ้นเวลเป็นห้าสิบหกแล้วเองครับผมสุดยอดเลยครับผมฮะสุดยอดเลยครับผมเป็นไงล่ะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ferret ที่เราทำการ trade มาสองร้อยบาทน้องๆก็สามารถแนะนำก็ได้ว่าควรใช้คู่กับสัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับผมสัตว์ตัวนี้ก็บ๊ายบายครับไปแล้วครับบ๊ายบาย